นี่ ถ้าพี่ไม่ใส่อันเนี้ยนะ พี่ไม่รู้เลยว่าพี่เมื่อคืนนอนน้อย เห็นไหม ไม่ถึง 8 ชั่วโมงเนี่ย
อืม
วัยรุ่นต้องนอน 8 ชั่วโมงไง
โอ้โห
<laughs> นี่ด้วย อัตราการนับก้าวนะ โอ้โห มีสถิติบอกหมดนะฮะ
อืม
วัดอัตราการเต้นหัวใจนะฮะ
อืม
ความอิ่มของออกซิเจนในเลือด ดู การออกกำลังกายว่ายน้ำมีหมดนะฮะตัวนี้
อืม
สมาร์ทวอทช์ของ Huafit
อืม
รุ่น S6
โอ้
โอ้จากราคา1,000 กว่าบาท
อืม
เหลือแค่เท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่นะ
ไม่ถึง 500เป็นไง
โอ้โห
โคตรเท่
โอ้
สมมุติว่าเราลืมโทรศัพท์ไว้ในบ้านใช่ไหมหาไม่เจอ
อืม
กดนี่ นี่
เฮ้ย โอ้โหมีเสียงเลย
เป็นไง แจ้งเตือนให้เรา
อืม
สะดวกสบายสำหรับคนขี้ลืมต้องมีแล้ว เครื่องคิดเลขปฏิทินดนตรี โทรเข้าโทรออกรับสายได้ด้วย
โอ้โห
โอ้ ใครอยากได้จัดไปนะฮะ บอกเลยว่าหน้าจอสีสวยชัดเจนนะฮะ
อืม
สายนิ่มมาก
โอ้โห
โอ้ซื้อให้ลูกให้หลานได้นะ ใส่ไปโรงเรียน
อืม
อ่ะ พิกัดอยู่ตะกร้าด้านล่างนะครับ ราคา 5 ใบแดงเท่านั้น จัดไปครับ